สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรรษชล หอมคุณเลขที่ 24 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/5 นะคะ ค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาพูดถึงอินโฟกราฟิกหัวข้อที่ 4 ซึ่งหัวข้อที่ดิฉันได้รับนะคะ คือการละหมาด ฮัจญ์ ฮาลาล ศีลอด การละหมาดนะคะ เป็นการปฏิบัติศาสนกิจอย่างหนึ่งนะคะ ในศาสนาอิสลาม เป็นการภักดีต่อพระอัลเลาะห์มุสลิมทุกคนนะคะ จะต้องละหมาดวันละ 5 ครั้ง เรียกว่าละหมาดฟัรฎ์ละหมาดนะคะ หมายถึงการขอพร ความหมายทางศาสนานะคะ หมายถึงการกล่าวและการกระทำซึ่งเริ่มต้นด้วยตักบีรและจบลงด้วยสลาม การละหมาดนะคะ เป็นการสร้างเอกภาพอย่างหนึ่งนะคะของมุสลิม เมื่อละหมาดมุสลิมทั่วโลกหันหน้าไปทางกีละหรือทางทิศตะวันตกนะคะ เพื่อเคารพภักดีต่อพระอัลเลาะห์การละหมาดนะคะ ฝึกฝนให้คนตรงเป็นคนตรงต่อเวลานะคะ มีความอดทนขัดเกลาจิตใจให้บริสุทธิ์ผ่องแผ้ว ไม่ประพฤติปฏิบัติสิ่งใดนะคะ ในทางชั่วร้ายนะคะ ต่อไปฮัจญ์ค่ะ คือการเดินทางไปปฏิบัติศาสนกิจที่นครมักกะ อันเป็นเมืองที่ท่านศาสดานะคะมูฮัมหมัดเริ่มประกาศศาสนาอิสลามเนี่ยในเดือนซุลฮิจญะห์ตามวันเวลาและสถานที่ต่างๆ ที่ทางศาสนานะคะกำหนดไว้ ซึ่งศาสนกิจข้อนี้นะคะเป็นหน้าที่สำคัญสำหรับมุสลิมทั้งชายและหญิงค่ะ ทุกคนนะคะที่มีความสามารถในด้านร่างกาย ทรัพย์สิน และการเดินทางนะคะ ที่ครั้งหนึ่งในชีวิตจะต้องไป ผู้ที่เลื่อมใสและในหลักธรรมของศาสนาอิสลามและปฏิบัติหลัก 5 ประการของศาสนานี้ย่อมได้ชื่อว่ามุสลิม แปลว่าผู้สยบตนหรือผู้นอบน้อมตน หลัก 5 ประการที่กล่าวนี้นะคะ ประกอบด้วยปฏิญาณ นมัสการ ศีล ทาน และบำเพ็ญพิธีฮัจญ์ค่ะ การประกอบพิธีฮัจญ์นะคะ ถือว่าเป็นปัจจัยในการสร้างมิตรภาพระหว่างมุสลิมทั่วโลกเลยค่ะ โดยการที่คนต่างชาติ ต่างเชื้อสาย ต่างถิ่นฐาน ต่างวัฒนธรรม ต่างมารวมตัวกันและใช้ชีวิตในช่วงเวลาสั้นๆ ร่วมกันปฏิบัติศาสนกิจ โดยมีเป้าหมายเดียวกันก็คือฮาค่ะ ต่อไปนะคะฮาลาล ฮาลาลนะคะ เป็นคำมาจากภาษาอาหรับค่ะ มีความหมายทั่วไปว่าอนุมัติ เมื่อนำมาใช้ทางศาสนาเนี่ยจะมีความหมาย คือสิ่งที่ศาสนาอนุมัติ เช่น อนุมัติให้กิน อนุมัติให้ดื่ม อนุมัติให้ทำ อนุมัติให้ใช้สอยเป็นต้นนะคะ ฮาลาลนะคะ เป็นคำที่มีความหมายตรงกันข้ามกับคำว่าฮารอม ที่มีความหมายทั่วไปนะคะว่าห้าม และเมื่อนำมาใช้ทางศาสนานะคะ มีความหมายว่าสิ่งที่ศาสนาห้าม การอนุมัติสิ่งใดหรือการห้ามสิ่งใดในศาสนาอิสลามนะคะ เป็นประกาศสิทธิ์ที่มาจากอัลเลาะห์ผู้เป็นเจ้า และมาจากศาสนทูตของพระองค์เท่านั้น ถือเป็นหลักสำคัญที่มุสลิมทุกคนจะต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด โดยไม่ต้องค้นหาเหตุผลการอนุมัติ หรือเหตุผลการห้ามแต่อย่างใด เมื่อพระผู้เป็นเจ้านะคะไม่ได้แจ้งไว้ เพราะมุสลิมมีความเชื่อมั่นศรัทธาว่าสิ่งที่พระผู้เป็นเจ้าอนุมัติ เป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์ ส่วนสิ่งที่พระผู้เป็นเจ้าห้ามเป็นสิ่งที่มีพิษและมีโทษ พระผู้เป็นเจ้านะคะ สร้างมนุษย์ขึ้นมา ทราบดีนะคะถึงสิ่งที่ดีและสิ่งที่เป็นโทษต่อมนุษย์ พระองค์จึงอนุมัติสิ่งที่เป็นคุณและสิ่งที่เป็นโทษไว้นะคะ ส่วนเหตุผลที่มนุษย์ค้นพบว่ามีข้อดีในสิ่งที่ศาสนาอนุมัติ และมีข้อเสียในสิ่งที่ศาสนาห้าม โดยพระผู้เป็นเจ้านะคะไม่ได้แจ้งไว้และได้นำมาอ้างอิงนั้นเป็นเพียงแค่ส่วนประกอบ เท่านั้นนะคะไม่ได้เป็นแบบหลักสำคัญอะไรเลย เพราะเหตุผลที่มนุษย์ค้นพบอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ ส่วนประกาศสิทธิ์ของพระผู้เป็นเจ้านั้นเป็นอมตะไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ ในเมื่อค่ะ ต่อไปนะคะศีลอด ในทุกเดือนรอมฎอนนะคะ ซึ่งเป็นเดือนที่ 9 ตามปฏิทินจันทรคติของอิสลาม ซึ่งในปีที่จะอยู่ระหว่าง วันที่ 27 พฤศจิกาถึง 26 เดือนธันวานะคะ พ.ศ. 2543 เป็นช่วงที่มุสลิมทั่วโลกประมาณ 1,500 ล้านคนนะคะ ทั้งชายและหญิงที่พ้นวัยแห่งความเป็นเด็กแล้วจะต้องปฏิบัติหน้าที่ทางศาสนาที่ยิ่งใหญ่ประการหนึ่งนั่นก็คือถือศีลอด การถือศีลอดนะคะ ตามความหมายของศาสนาอิสลามเนี่ยคือการงดเว้นการกิน การดื่ม การเสพ และการมีความสัมพันธ์ทางเพศ ตั้งแต่ดวงอาทิตย์ขึ้นจนถึงดวงอาทิตย์ตกตลอดทั้งเดือนรอมฎอนของทุกปีนะคะ ซึ่งอาจจะมีระยะเวลา 29 หรือ 30 วัน โดยมีเจตนาทำเพื่อฮัลเลาะห์ค่ะ ประเภทของศีลอดนะคะ ประเภทที่จำเป็นต้องถือศีลอดติดต่อกันนะคะ เช่น การถือศีลอดใน รอมฎอนการถือศีลอดเป็นค่าปรับกรณีฆ่าคนตายโดยไม่เจตนานะคะ คือ 2 เดือนติดต่อกัน การถือศีลอดเนื่องจากการหย่าแบบซีฮา การถือศีลอดเพื่อขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ